You're my masterpiece. Oh yeah. You're my masterpiece.
มา
เหมือนเลย
โอเค ทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค เราก็อยู่บ้านหลังนี้กันมาเนิ่นนานแล้วนะ แล้วก็บ้านมันก็เริ่มจะรกละ
ครับ
ใครทำรกสุด
เบน
แฉ
พี่เล
เฮ้ย โอ้โห จัดของเนี่ยเลย
เอางี้ดีกว่า มาบอกดีกว่าว่า roommate ใครแบบทำอะไรกันบ้างตอนอยู่ในห้องสอบ
ได้เบนไม่ทำอะไรเลย เบนเข้าแล้วนอนแล้วก็
เราสะอาดพี่แซม
ไม่ต้องค่ะห้องคุณนอนกันตั้งแต่เช้า
ห้องผมกับเตอร์สะอาดสุดห้องผมกับเตอร์สะอาดสุดบอกเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันคนแพ้ก็คือเดี๋ยวทำความสะอาดบ้านจะมี3คนที่แพ้ในเกมวันนี้
เกมอะไรอ่ะ
ครึ่งๆเลยเหรอ
โอเคไปพร้อม
ไป
Let's go.
เดี๋ยวน้องๆแบ่งออกเป็น 2 ทีมด้วยการโอน้อยออกนะ แล้วกติกาของเกมนี้ก็คือ ทีมไหนสามารถโยนลูกโป่งเข้าโกลฝั่งตรงข้ามได้ก่อนจะเป็นฝ่ายชนะ และทีมที่แพ้ต้องทำความสะอาดบ้านค่ะ โอเค ใครอยู่ทีมไหนบ้าง ทีม A มีใครบ้างคะ
เราทีม Z เว้ย เฮ้ย C สวัสดีครับ คุณชื่อทีมอะไร
ทีมขิงครับ
เฮ้ย เอ้าผมทีมขาครับ เฮ้ย มาดิมาดิเอาสิเอานะเอานะ
1 2 3
ว่าแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ตัวนำตัวเปิดตัวเปิดไอ้ โอ้ยออก
สนามคือสนามนี้เลย
เอาดิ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  เฮ้ยแต่ก่อน ได้เหรอ เฮ้ย เข้ายังเข้ายัง
เข้ายังเข้านะแบบนั้นอ่ะ
เฮ้ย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 
โอ้ยร้อน
พี่ ไม่ต้องเด็ดใบอ้าว ฮัลโหล เฮ้ย ไม่ต้องเด็ดใบ เอาแค่ใบแห้งบนพื้นดิ
อ้าว
เด็ดทำไมเมื่อกี้ไม่ได้ยินหรอ
ไม่ได้ยินทำไมไม่บอกอ่ะไม่เปิดประตูมาบอก
อ้าวก็นึกว่าได้ยิน
no ไม่ได้ยินเลยเลยไม่รู้เหรอกระจกเขาเก็บเสียงอ่ะ
ขนาดนั้นเลย
ใช่นะเรามาอยู่ข้างนอก
อุ้ยอ๋อ
อ่ะ เราอยู่ข้างนอกละ
ฮะอ่ะไหนลองตะโกนดิ
ได้ ให้เทสความแตกต่างฮัลโหล ปิด
เฮ้ยดีนะเก็บเสียงจริงนะ
ใช่อ่ะ
เออดิ
เนี่ยข้างในไม่ร้อน
ใช่ไม่ร้อน
อะไรยื่นอะไร
จริงข้างในไม่ร้อน
อะไรยื่นอะไร
เอาดิ
ไม่ไปไหนอ่ะ
ไม่นี่ไงทำต่อดิแต่ว่าไม่ต้องเด็ดแล้วนะเอาแค่บน ใบแห้งบนพื้น โอเค สู้ๆเดี๋ยวยืนดูเดี๋ยวยืนดู
โอเค
ทำให้ดีนะน้อง
เห็นรูปไหมเช็ดตรงนั้นด้วยเฮ้ยอย่านะ
กรอบรูปเหมือนจะเอียง
แค่เช็ดตรงไหนก็เอง
เช็ดเนี่ยบันไดอะครับเอาให้มัน
น้องเอียงกรอบรูปนิดนึงได้ไหมฮะมันเหมือน
เดี๋ยวมันตก
น้องตาเหล่ป่ะเนี่ย
ทำดีๆนะ
อ่าฮะใช่อันนี้ด้วย
เฮ้ยพี่ไม่ต้องเดี๋ยวทำเอง
จะทำเลยตกลงมาแล้ว
เดี๋ยวทำเอง
ต้องปั๊บ
เดี๋ยวผมทำเองผมแพ้
แพ้อะไร
I'm lose
I'm lose เอาก็เอียงแบบนี้นะ ซ้าย
มันกลับมา
ไม่เสร็จหรอกเนี่ยตรงบันไดอ่ะ
เออเนี่ยมันยังมีราวข้างบนอีกนะเบน
เอาเนี่ยเห็นไหมมันกลับมา
ครับทำรีบทำนะครับโอเคครับ
ทำดีๆอย่าให้ทำเพิ่มนะเดี๋ยวเราทำอะไรอยู่อะครับ
ของอยู่ครับผม
ไหนครับ
คือใกล้ๆเสร็จยังครับ
ใกล้เสร็จแล้วครับ
เฮ้ยกินอะไรผม
อะไรเก็บเขาให้เก็บ
เฮ้ยไม่คือมันจะหกไง
อ๋อเกือบละ เกือบนิสัยไม่ดีแล้ว
แล้วคุณก็เก็บทิ้งแล้วก็ล้างจานด้วย
ได้ครับ
แล้วก็ขวดน้ำอ่ะทำดีด้วย
ครับ
เก็บได้เลยแล้วก็
ครับ
เดี๋ยวพอคุณทำโซนตรงนี้เสร็จแล้วคุณไปทำโซนโต๊ะอาหารที่พวกคุณก็กินกันเองด้วย
ใช่
คุณก็ทำตรงนี้ให้มันเสร็จเรียบร้อยด้วยนะ ก็ทำ
เช็ดตรงนู้นด้วยนะน้อง
ครับครับได้ครับครับ
มันมีตรงนี้อีกนะ นี่นะ เนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ย
ไม่ผมเคลียร์
ใจหาย
ผมเคลียร์ให้
นานมากอ่ะโอ้โห
ต้องบ่น
เออ
ไป
ไปเร็ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เคลียร์ให้มันดีๆอ่ะคุณไปทำตัวว่าหารด้วย
เร็ว
ทำให้เคลียร์ทำให้เคลียร์ให้มัน clean กระชับกระชับหน่อย
ผ้ามาหรือเปล่า
คุณเร็วคุณเร็ว
อุ้ยหกเยอะมาก
อันเนี้ยใช้ด้วยใช้
อุ้ยระวังค่อยๆสิครับโอ้โหโมโหอะไรอ่ะ
ใจเย็นๆค่อยๆทำงานบ้านอ่ะมันต้องมีความละเมียดละไม
ครับ
เก็บด้วยนะขวดนมขวดน้ำอะไรเงี้ยอ่ะผมช่วยเก็บนะ
เกะกะมาก
อุ้ย
ผมช่วยเก็บผมช่วยเก็บอ่ะขวดนมขวดน้ำนะ
เช็ดให้สะอาดนะเช็ดให้สะอาดตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ให้มันดีๆนะ
เช็ดตรงนี้ห้ามโดนผมนะๆห้ามโดนผมห้ามโดนผม
ให้มันดี อันนี้ใช้ด้วยใช้ด้วยนี่เอาไปใช้ด้วยใช้
ปัดฝุ่นอันนี้ปัดฝุ่น
อ่ะเคลียร์ขวดน้ำผมเอาขวดน้ำมาให้อ่ะ
โอ้ยไม่ละเอียดเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวใจ
เคลียร์ขวดน้ำด้วยเคลียร์ขวดน้ำด้วย
เฮ้ยอย่าตัวเองแพ้ทำตรงนี้เสร็จไปทำห้องนั่งเล่นด้วยนะตรงนั้นมาเชื่อมกันไปด้วย อย่าถอนหายใจหยุด
ไม่ต้องมาถอนหายใจ
ไป
ตามไปเดี๋ยวตามไป
เออนะรออยู่ห้องนั่งเล่นนะ
ครับผมครับผม
อย่าช้า
เคลียร์ขวดน้ำด้วยนะมันยังเหลืออยู่ บ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้ว
ได้ครับได้ครับ
เฮ้ยเบนจะเทน้ำทำไม แค่เช็ดก็พอแล้วเขาแยกโซนแห้งกับโซนเปียกไปแล้วเนี่ยแค่เช็ดก็พอไม่ต้องพอวางเลยวางเลย แค่นี้พอไปเช็ดเช็ดดีๆเนี่ยตรงเนี้ยเช็ดตรงนี้ไป
โอ้ ก็ดีนะที่เขาแบ่งโซนแห้งโซนเปียกอ่ะ
พี่ช่วยหน่อยดีโอ้โห
ผมชนะครับผมชนะคุณอย่า ตรงนู้นเปียกอยู่ไปตรงนู้นเลย แต่ว่าตรงนั้นยังได้อยู่ตรงนั้นยังได้อยู่เช็ดเช็ด เออ แล้วก็เอาน้ำไปเทที่ตรงโซนเปียกได้
โอเค โห สบายแล้ว
เฮ้ยคืออะไร
เปียกปะนะ
มันเป็นรอยหรือเปล่า
ระวังมันซึมเข้าพื้นนะไม่เป็นรอยไม่เป็นรอยที่นี่พื้นเขาแข็งแรงพื้นที่นี่ไม่บวมหรอก ทนทานด้วย
อย่าไปทำอย่างนี้กับห้องอื่นนะถ้าห้องอื่น
ห้องอื่นโอ้โหห้องอื่นเขาอันนี้แล้วเนาะโวยวายแล้วเนาะ
ห้องอื่นเขา
ดีนะเรายังแบบเป็นแบบเก็บอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ดีนะยังเป็นเพื่อนกันอ่ะ
ดีนะ
ทำต่อแล้ว
สบายเนาะสบายเนาะอยู่สุภาลัยสบายเนาะ
เฮ้ยผมหิวมีแบบข้าวเดี๋ยวมีข้าวเย็นด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อพอดีผมสั่งอันนี้ไปด้วย
เดี๋ยวไปเอา
white grain กับ Greek yogurt
เดี๋ยวฝากเอากีตาร์ไปจูนสายด้วยนะครับมันน่าจะเพี้ยนนิดนึง แบบว่ามัน เพี้ยนนิดนึง
อ๋อแล้วก็ magazine พี่ที่พี่ขึ้นปกก็ฝากเก็บด้วยตอนนี้อยู่ในห้องนอนแต่ว่าจริงๆว่าได้ตั้งในห้องน้ำ
อ๋อแล้วก็เดี๋ยวถูก
เฮ้ย
ไม่
น้อง
เราผิดบทเราผิดบท
ได้อันนี้จะไปไหนกันต่อไหมฮะ
ไป
เราไปส่วนกลางไหม ไปส่วนกลางดีกว่า
นั่งรอส่วนกลางเนาะก็
พวกยูก็เรื่อยๆเนาะเดี๋ยวไปนั่งเล่นส่วนกลางแล้วเดี๋ยวกลับมาตรวจงานนะครับทุกคน
อันนี้
สู้ๆนะทุกคนสู้ๆนะ
ฝากวางให้เป็นระเบียบด้วยนะ
สู้ๆนะสู้ๆนะ
ฝากวาง
เลงเลยมือเลงเลย
อุ้ยอุ้ยขอโทษ
ไม่ต้องเก็บไม่เก็บไป
ฝากเก็บด้วยนะ
ฝากวางให้เป็นระเบียบด้วยนะ
ขอบคุณครับเจอกันนะ
ดีๆนะ
นี่เช็ดดีๆนะ ครับ
อ๋อพอดีพี่ลืมเชื่อเอ้ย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 คืออะไร
ไม่
ไม่ได้นะ
เมื่อกี้ผมลองนั่งเฉยๆว่ามีฝุ่นติดอยู่ไหมอะไร
ยืดเส้นยืดสายได้ไม่เป็นไร
บอกว่าบ้านมันแบบสบาย
ได้ได้กลับมาต้องเสร็จนะเจอกันนะ
ขออยู่ตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆ
การที่เราได้นอน ก็เหมือนฝัน
เฮ้ยแต่ไม่คิดว่าส่วนกลางจะกว้างขนาดนี้
ใช่
ไหมลมมันโตนะ
บรรยากาศดีเวอร์
Everything for อ่ะชีโฟทั้งหมู่บ้าน
Everything จริงกับเบล
จะขึ้นไปดูฟิตเนสป่ะ
ได้
ไปไหมข้างบน
ซีแต่ยังไม่เคยไป
ไรเฮีย
ไปดิลุกก่อนดิ
เออไปไหมลุก
ไปดิไปดิ
เอาไหมไปดูไหม
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยลุกดีเอาดิ
ไปยังอ่ะมาลุกแล้วลุกแล้วยังไงไปยังอ่ะลุกแล้วลุกแล้ว
สนามที่นี่เขาเย็นนะอยากลงบ้าง
เอาลงไป
เฮ้ยขอโทษครับ ไป
ทำความสะอาดเสร็จแล้วเป็นยังไงพี่ทีมชนะให้คะแนนเขาหน่อย
รู้สึกว่าภูมิใจ ไม่เคยได้เห็นภาพนี้มาก่อน การที่น้องเบนจัดเสื้อผ้าตัวเอง
เฮ้ย
การที่แซมขัดห้องน้ำแล้วก็น้องพีจัดต้นไม้ข้างนอกอันนี้คือผมให้เลยอ่ะก็รู้สึกภูมิใจในตัว
ร้อนไหมร้อนไหม
ร้อนเหนื่อยด้วยเหนื่อยมาก
ดูนะอยู่ในห้องเย็นสบาย
ดูมือเป็น
คือทำงานหนักจัดอะ
สุดๆอะ
ขัดพื้นใช่ไหม
พับผ้าจนผ้าบาดมือ
เฮ้ยโอ้โห
อ่ะแล้วพวกคุณคิดว่าพวกผมได้ทำความสะอาดผ่านไหม
เฮ้ยผมว่าโอเคนะพวกคุณทำความสะอาดก็ถือว่าโอเคเลย
คราวหน้าก็ต้องตามพวกคุณละป้า
ก็แล้วแต่เกมอย่างที่คุณ
เดี๋ยวพวกผมก็ชนะอีก
ใช่เพราะว่าผม keep win streak มาแล้วผมไม่มีทาง lose streak หรอก
ไม่ก็เห็นบ้านมันแบบรกแล้วไงก็อยากทำความสะอาด
อ๋อตั้งใจทำให้พี่ๆใช่ไหมล่ะ
ตั้งใจแพ้เลยด้วย
ทีหลังอย่าทำนะถ้าทำได้แค่นี้อย่าทำเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเล่นอย่าเล่น
แต่ว่าที่พวกเราทำดีกว่านะถ้าเราทำ
ใช่
ไม่อยาก